คุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงกาแฟก็จะนึกถึงแหล่งปลูกทางตอนบนของประเทศใช่ไหมครับแต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา มีเกษตรกรรายหนึ่งนะครับหันมาปลูกกาแฟ ปลูกแล้วก็ขายคั่วเองด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเกษตรกรรายแรกที่หันมาปลูกกาแฟ แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากๆได้ผลผลิตดีเลยครับตามคุณทิชดาอุนทรีจันทร์ไปชมกันเลยครับ
กาแฟพันธุ์โรบัสต้าภายในสวนเกษตรแบบผสมผสานของคุณลุงสมบัติหมัดเล เกษตรกรในพื้นที่หมู่สี่บ้านตะเคียนเผาตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากำลังให้ผลผลิตพร้อมเก็บเกี่ยวบนเนื้อที่กว่าห้าไร่ คุณลุงสมบัติปลูกกาแฟโรบัสต้ากว่าสามสิบต้นค่ะ เป็นพืชแซมสวนยางพาราและไม้ผลบริเวณบ้าน สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้อย่างดี
ปลูกไว้อยู่ประโยชน์ไม่มากกับมันก็ได้ผลเราเก็บได้มันไม่ได้กินก็เราไปห้าเอิญมาปลูกไว้ลงไปปลูกในแปลงลงแปลงที่ท้อง อันนั้นได้ปลูกกันถึงนี่แหละมันมันให้ผลเมื่อได้กินได้โรคแล้วตอนนี้
ในสวนเรามีอะไรบ้างคะ
ในสวนเราก็มีมีทุกหลายอย่าง มีตั้งกงมีตั้งพร้าวมีตั้ง กาแฟ
โดยการเก็บเมล็ดกาแฟภายในสวนลุงสมบัติบอกว่าต้องดูช่อที่มีสีแดง แล้วนำมาตากแดดให้แห้ง ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นนำมาตำเพื่อให้เปลือกนอกหลุดออก และใช้ใบตองแห้ง ใส่ลงในครก เพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดกาแฟกระเด็นออกขณะตำ พอได้เมล็ดกาแฟด้านในมาแล้ว จึงนำมาคั่วในความร้อนไฟปานกลางและตำอีกครั้ง ให้ละเอียด นำตะแกรงมาร่อนเก็บไว้ พร้อมชงทานค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือกาแฟสดๆค่ะ เดี๋ยวต้องลองชิมรสชาติกันหน่อยนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ชิมแล้วนะคะ คุณลุงสมบัติ
ครับ
อืมต้องบอกว่า หวานมันเค็มกลมกล่อมครบทุกรสชาติเลยล่ะค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
เยี่ยม
สำหรับราคาขายแบบสำเร็จรูปผงกาแฟพร้อมชงดื่มอยู่ที่ขีดละ ยี่สิบ บาทค่ะ และแบบเมล็ดตากแห้งกระเทาะเปลือก ราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งใครที่มาที่นี่ คุณลุงบอกว่าถือเป็นวัฒนธรรมการต้อนรับผู้มาเยือนที่มีมาอย่างยาวนาน ถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟก็ถือว่ายังมาไม่ถึง
คือถ้าว่าเพื่อนมาในนี้ก็ต้องให้ได้กินกาแฟ ถึงเขาเขาคนที่มามาแต่ไกลๆอย่างมันถ้าว่ามาถึงบ้านลุงบัตรนี่ถ้าไม่ได้กินกาแฟก็ถึงไม่ถึงบ้านลุงบัตร
ถือเป็นการสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตและส่งเสริมวิถีชีวิต วัฒนธรรมของคนในพื้นที่ให้คงอยู่ หากคุณผู้ชมไปที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา อย่าลืมแวะชิมกาแฟสดโรบัสต้า สูตรของคุณลุงสมบัติกันนะคะ ทิชดาอุนทรีจันทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน